สามสหายกับตำนานหมู่บ้านลับแล ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีวัยรุ่นสามคนที่รักการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ พวกเขาคือ ต้น หนุ่มฉลาดหัวไวผู้ชื่นชอบวิทยาศาสตร์ เก้า หนุ่มอารมณ์ดีที่มักสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนและ แพร สาวแกร่งผู้ไม่เคยกลัวอะไรพวกเขามักใช้เวลาว่างออกสำรวจป่าค้นหาสิ่งแปลกใหม่และท้าทายความกลัวของตัวเอง วันหนึ่ง พวกเขาได้ยินตำนานเกี่ยวกับหมู่บ้านลับแล หมู่บ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่และถูกกล่าวขานว่า มีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่แต่ใครก็ตามที่เข้าไปแล้วอาจไม่ได้กลับออกมาอีกเลย แน่นอนว่าสำหรับสามสหายนี่คือความท้าทายที่พวกเขาจะไม่พลาด ทั้งสามเตรียมตัวพร้อมทั้งแผนที่อาหารและอุปกรณ์เดินป่า พวกเขาออกเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ไปยังป่าลึกตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน ระหว่างทางก้าวเล่นมุกตลกไม่หยุด ส่วนแพรกับต้นคอยอ่านแผนที่และพยายามหาทางที่ถูกต้อง แต่แล้วพวกเขาก็พบกับชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่กลางทาง เด็กๆจะไปไหนกันนะ ชายชราถามด้วยเสียงแหบพร่า เราจะไปตามหาหมู่บ้านลับแลครับ ก้าวตอบอย่างภาคภูมิใจ ชายชราส่ายหัวและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง อย่าไปเลย มีแต่คนหายตัวไปไม่มีใครกลับมาได้ ต้นกระซิบกับแพร อาจเป็นกลลวงของพวกผู้ใหญ่ที่ไม่อยากให้เรารู้เรื่องก็ได้นะ แพรพยักหน้า เราต้องลองดูเองถึงจะรู้ แล้วทั้งสามก็เดินผ่านชายชราไปโดยไม่ฟังคำเตือน หลังจากเดินป่าหลายชั่วโมงพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างบ้านเรือนเก่าๆ มีเถาวัลย์ปกคลุม บรรยากาศเงียบจนน่าขนลุก ก้าวแซวว่า เฮ้ยที่นี่เหมือนฉากหนังผีเลยว่า ต้นกับแพรทำหน้าเซ็งแต่ในใจพวกเขาก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ จู่ๆก็มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น ออกไป ออกไป ก่อนที่มันจะสายเกินไป ก้าวตกใจ ใครพูดวะ ต้นพยายามใช้เหตุผล อาจเป็นเสียงลมก็ได้ หรือแค่หลอนไปเอง แต่แพรสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุกมีรอยเท้าสดใหม่อยู่บนพื้นดิน ตกกลางคืนทั้งสามก่อกองไฟและตัดสินใจพักที่หมู่บ้าน ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงัด ก้าวนั่งเล่าเรื่องผีให้ฟัง เคยได้ยินไหมว่าหมู่บ้านนี้เคยถูกคำสาปคนที่เข้ามาจะถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไป ต้นเบ้ปาก มุกเดิมๆหน้าไม่กลัวหรอก แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากบ้านร้างข้างหลังพวกเขา แพรรีบคว้าไฟฉายส่องไป ทันใดนั้นพวกเขาเห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเก่าๆ กำลังจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ก้าวกรีดร้อง เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วๆ ทั้งสามพากันวิ่งสุดชีวิตเข้าไปในป่าแต่กลับพบว่าทางที่พวกเขาเข้ามาหายไปแล้ว ทั้งสามพยายามเดินหาทางออกแต่ไม่ว่าจะไปทางไหนพวกเขาก็กลับมาที่หมู่บ้านเสมอ ราวกับมีบางอย่างบิดเบือนเส้นทางของพวกเขา แพรเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างนี่มันไม่ปกติเหมือนเราติดอยู่ในที่เดิม ต้นพยายามตั้งสติบางทีเราอาจต้องหาคำตอบจากตำนานของหมู่บ้านนี้ ขณะที่พวกเขาสำรวจหมู่บ้านก็พบกับศิลาจารึกเก่าๆที่มีข้อความว่า จงคืนความจริงให้แก่ผู้ถูกลืมแล้วเจ้าจะเป็นอิสระ ก้าวถามหมายความว่ายังไงวะ แพรคิดออกบางทีหมู่บ้านนี้อาจถูกสาปเพราะมีความลับที่ถูกปกปิดไว้ หลังจากค้นหาทั่วหมู่บ้านพวกเขาพบไดอารี่เก่าเล่มหนึ่ง ในไดอารี่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และถูกขังไว้ในหมู่บ้านนี้ ก่อนที่เธอจะตายเธอได้สาปทุกคนไว้ให้ติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ต้นเสนอถ้าเราทำพิธีขอขมาต่อเธอบางทีคำสาปอาจถูกทำลายได้ ทั้งสามช่วยกันจัดพิธีขอขมาและกล่าวคำอธิษฐาน ไม่นานนักหมอกหนาที่ปกคลุมหมู่บ้านก็เริ่มจางหายไป หญิงสาวลึกลับค่อยๆปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอยิ้มให้พวกเขาและกระซิบขอบคุณที่คืนความจริงให้ฉัน แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆสลายไปพร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายพวกเจ้าจะเป็นอิสระแล้ว รุ่งเช้า พวกเขาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ตรงทางเข้าเดิมของป่าราวกับทุกอย่างเป็นเพียงฝันร้าย ก้าวหัวเราะเบาๆเฮ้ยตกลงนี่เรื่องจริงหรือความฝันวะ แพรยิ้มบางทีบางอย่างก็ไม่ต้องการคำอธิบายหรอกนะ ต้นพยักหน้าอย่างน้อยพวกเราก็ได้เรียนรู้ว่าตำนานบางเรื่องอาจมีความจริงซ่อนอยู่ และทั้งสามก็หัวเราะออกมาก่อนจะเดินทางกลับบ้านพร้อมกับบทเรียนสำคัญที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม ข้อคิด อย่าตัดสินสิ่งใดเพียงเพราะคำบอกเล่า หญิงสาวในเรื่องถูกตราหน้าว่าเป็นแม่มดโดยไม่มีหลักฐานที่แท้จริง บางครั้งคนเราก็ถูกเข้าใจผิดและถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เราควรเปิดใจรับฟังความจริงทุกด้าน